สวัสดีมากครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ KID MAI.OGG Channel แล้วก็อาเขตรันกันอีกครั้งนะฮะ กับการรีวิวค่าพลังเลเวลตัน PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด วันนี้เจอกับผมอาเขตอย่างเช่นเคยนะฮะ มีเรื่องราวข้อมูลดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าก่อนจะไปดูกันว่าค่าพลังที่เราจะพูดถึงนั้นหนักหนาสาหัสหนักหน่วงขนาดไหนนะครับ ขอกันก่อนเลยอย่างเช่นเคยนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์ใต้คลิปนี้พูดคุยทักทายกันก่อนนะครับทุกคนครับและถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะฮะอ้อผมลืมไปนะใครที่มาใหม่นะครับ อย่าลืมนะฮะ กด SUBSCRIBE ให้กับ KID.MAI.OGG Channel แล้วก็ช่องหลักของผมอย่างอาเขตรอนไว้ด้วยละกันนะครับ โอเคมาพูดถึงเนื้อหาในคลิปนี้กันบ้างนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิวค่าพลังเลเวลตันของยอดทีมอย่าง JUVENTUS นั่นเองนะครับ มาดูกันซิว่ามีใครมาให้เราเปิดกันบ้างและค่าพลังของพวกเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว let's go ครับผม มาเริ่มกันในส่วนของผู้รักษาประตูอย่างวอยเชคเชสนี่นะครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ อายุ สามสิบ ปีจากโปแลนด์ครับ ค่าพลังที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของความแข็งแกร่งอยู่ที่ แปดสิบเก้า นะฮะ และก็จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ มาดูในส่วนของค่าพลัง goalkeeping นะฮะ สมาธิต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็มนะครับ การจับบอลอยู่ที่ เก้าสิบหก การเคลียร์บอลอยู่ที่ เก้าสิบสาม ปฏิกิริยา เก้าสิบเก้า เต็มนะครับ รวมไปถึงการยืนตำแหน่งก็ เก้าสิบเก้า เต็มเช่นเดียวกันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ค่าพลังก็น่าสนใจอยู่พอใช้นะครับสำหรับตัวนี้ฮะ มาดูทางฝั่งของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างครับ เทพเจ้าจาก JUVENTUS นะครับ status ตันที่ เก้าสิบแปด นะฮะ อายุ สามสิบห้า ปีจากโปรตุเกสครับ มาดูตำแหน่งการยืนในเกมรุกครับ โอ้โห พระเจ้าจริงๆตัวนี้นะฮะ หน้าเป้าหน้าต่ำรุกซ้ายรุกขวามิดฟิลด์ตัวรุก ริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังเทพอยู่เพราะคุณเอ้ยนี่ฮะค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ Finishing เก้าสิบสี่ Kicking Power อยู่ที่ เก้าสิบหก เล่นได้เยี่ยมทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้น แปดสิบหก จ่ายไกล แปดสิบหก ฟรีคิก แปดสิบเจ็ด แล้วก็ปั่นโค้งอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ ball control อยู่ที่ เก้าสิบสี่ ครับ การเลี้ยง เก้าสิบสาม ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบสอง เท่าเดียวกันกับ balance ของร่างกายครับ ความเร็ว แปดสิบเก้า ออกตัว เก้าสิบ นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบเอ็ด และก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ ลูกกลางอากาศทำได้เยี่ยมเลยนะฮะ heading เก้าสิบหก จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เต็มครับ มาดูกันต่อในตำแหน่งหน้าต่ำกันบ้างครับ ดิบาร่านะฮะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากอาร์เจนตินาครับ status ตันที่ เก้าสิบหก ครับ มาดูตำแหน่งการยืนของเขาครับ โอ้โห เกมรุกนี่เล่นได้หมดเลยนะฮะ หน้าเป้าหน้าต่ำรุกซ้ายรุกขวารวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรุกก็ยังรุกอยู่พ่อคุณเอ้ย <laughs> ค่าพลังเกมรุก เก้าสิบเอ็ด ครับ finishing เก้าสิบเอ็ด Kicking Power เก้าสิบสอง เล่นได้เฉพาะเท้าข้างที่ถนัดนะฮะ จ่ายสั้น เก้าสิบ จ่ายไกล แปดสิบเจ็ด ฟรีคิกอยู่ที่ เก้าสิบสอง แล้วก็ปั่นโค้ง เก้าสิบสาม นะฮะ การควบคุมบอล เก้าสิบห้า การเลี้ยง เก้าสิบสี่ ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบเก้า balance ของร่างกาย เก้าสิบเจ็ด ครับ ความเร็ว แปดสิบแปด ออกตัว เก้าสิบ ความแข็งแกร่งของร่างกาย เจ็ดสิบ แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบหก ครับ Heading หกสิบเก้า จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ มาต่อกันในส่วนของเซนเตอร์แบ็กกันบ้างครับเดลิครับ status ตันที่ เก้าสิบเจ็ด นะฮะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีจากฮอลแลนด์ครับตำแหน่งการยืนก็สามารถขยับขึ้นมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางรวมเป็นถึงมิดฟิลด์ตัวรับก็ยังไหวอยู่นะครับ ค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบสอง Finishing เจ็ดสิบสอง Kicking Power แปดสิบเจ็ด เล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวาครับ จ่ายสั้นจ่ายไกลเท่ากันเลยครับ แปดสิบแปด นะฮะ ball control แปดสิบสาม การเลี้ยง แปดสิบสอง ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบ balance ของร่างกาย เจ็ดสิบห้า ความเร็ว แปดสิบห้า ออกตัว แปดสิบสอง ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบเจ็ด นะครับ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด ครับ Heading เก้าสิบห้า การกระโดด เก้าสิบแปด ค่าพลังเกมรับ เก้าสิบเจ็ด การแย่งบอลอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ ตัวนี้ก็มหาโหดอีกหนึ่งคนในตำแหน่งของกองหลังนะครับ อีกหนึ่งคนในตำแหน่งเดียวกันกับเมื่อกี้เด๊ะๆเลยนะครับบูโนชีครับ status ตันที่ เก้าสิบสาม นะฮะอายุ สามสิบสาม ปีจากอิตาลีครับ เล่นได้ตำแหน่งเดียวนะฮะค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบสอง Finishing เจ็ดสิบสาม Kicking Power แปดสิบสี่ เล่นได้ดีทั้งซ้ายและขวานะครับจ่ายสั้น แปดสิบหก จ่ายไกล เก้าสิบ การควบคุมบอล แปดสิบ การเลี้ยง เจ็ดสิบเก้า ครองบอลเหนียวแน่น เจ็ดสิบหก แล้วก็ balance ของร่างกาย เจ็ดสิบสี่ ครับ ความเร็วอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ครับ ออกตัว เจ็ดสิบเอ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบสอง แล้วก็ความอึดของร่างกาย แปดสิบแปด ครับ Heading เก้าสิบสอง จัมป์การกระโดด เก้าสิบเอ็ด ค่าพลังเกมรับ เก้าสิบห้า การแย่งบอล เก้าสิบห้า แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบ ครับ มาดูในส่วนของกองหน้าอย่างโมราต้ากันบ้างครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีจากสเปนครับ status ตันที่ เก้าสิบห้า นะครับ ตำแหน่งการยืนสามารถขยับลงมาเป็นหน้าต่ำได้ด้วยนะครับ ค่าพลังเกมรุก เก้าสิบสอง Finishing เก้าสิบสอง Kicking Power แปดสิบแปด เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จ่ายสั้น แปดสิบสอง จ่ายไกล เจ็ดสิบเก้า การควบคุมบอล เก้าสิบ การเลี้ยง แปดสิบหก ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสาม balance ของร่างกาย เจ็ดสิบเจ็ด ความเร็ว เก้าสิบสาม ออกตัว เก้าสิบเอ็ด ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ Heading เก้าสิบสาม แล้วก็จัมป์ไกลกระโดดอยู่ที่ แปดสิบเก้า ครับ มาต่อกันที่ตัวรุกทางฝั่งขวาอย่างเฟเรริโก เคียซ่ากันบ้างนะฮะ status ตันที่ เก้าสิบห้า อายุ ยี่สิบสาม ปี จากอิตาลีครับ ตำแหน่งการยืน โอ้โห ทั่วสนามนะพ่อคุณนะ ตัวรุกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ รวมไปถึงหน้าต่ำนะฮะ ริมเส้นซ้ายขวาแล้วก็ขยับลงมาเป็นกองหลังริมเส้นฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ยังเล่นได้อยู่พ่อเอ้ย หน้ายันหลัง <laughs> ค่าพลังเกมรุก แปดสิบหก นะครับ Finishing แปดสิบแปด Kicking Power เก้าสิบ เล่นได้ยอดเยี่ยมทั้งซ้ายและขวานะครับ จ่ายสั้น แปดสิบห้า จ่ายไกล แปดสิบสาม การควบคุมบอล เก้าสิบเอ็ด การเลี้ยง เก้าสิบสอง ครองบอลเหนียวแน่น เก้าสิบสี่ แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบแปด ครับ ความเร็ว เก้าสิบสาม การออกตัวอยู่ที่ เก้าสิบสี่ ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบเอ็ด แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบสาม ครับ Heading เจ็ดสิบ จัมป์การกระโดดอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ มาดูในส่วนของกองหลังริมเส้นฝั่งขวากันบ้างครับ อย่างดานิโลนะฮะ อายุ ยี่สิบเก้า ปีจากบราซิลครับ status ตันที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ตำแหน่งการยืนก็เล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กได้รวมไปถึงกองหลังริมเส้นฝั่งซ้าย แล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวาก็ยังได้อยู่นะครับ ค่าพลังเกมรุก เจ็ดสิบหก นะฮะ Finishing เจ็ดสิบเอ็ด Kicking Power เก้าสิบ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ถนัดนะฮะ จ่ายสั้น แปดสิบแปด จ่ายไกล แปดสิบห้า ball control แปดสิบแปด การเลี้ยง แปดสิบ ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบสอง balance ของร่างกาย เจ็ดสิบห้า speed ความเร็ว แปดสิบแปด การออกตัว แปดสิบหก ความแข็งแกร่งของร่างกาย แปดสิบสี่ ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบ นะครับ Heading เจ็ดสิบหก การกระโดด แปดสิบสอง ค่าพลังเกมรับ แปดสิบสี่ การแย่งบอล แปดสิบห้า และความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ มาถึงตัวสุดท้ายของแพ็คนี้กันแล้วนะฮะ เป็นในส่วนของมิดฟิลด์ตรงกลางอย่างเวสตันแมคเคนนี่อายุ ยี่สิบสอง ปีจากสหรัฐอเมริกานะครับ status ตันที่ เก้าสิบสี่ นะฮะ ตำแหน่งการยืนตรงกลางนี่เล่นได้เกือบหมดนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกตัวรับ ริมเส้นฝั่งขวาขยับขึ้นไปเป็นหน้าเป้าก็ได้นะฮะ ลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กก็ยังได้อยู่ โอ้โห อะไรมันจะสารพัดประโยชน์ขนาดนั้นเนี่ยฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ เจ็ดสิบแปด ครับ finishing อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด kicking power อยู่ที่ เก้าสิบ เล่นได้ทั้งซ้ายและขวาแต่อาจจะไม่ค่อยถนัดนะฮะ จ่ายสั้น เก้าสิบ จ่ายไกล แปดสิบแปด การควบคุมบอล แปดสิบหก การเลี้ยง แปดสิบห้า ครองบอลเหนียวแน่น แปดสิบแปด แล้วก็ balance ของร่างกายอยู่ที่ แปดสิบสาม ครับ ความเร็ว เก้าสิบสาม การออกตัว แปดสิบหก ความแข็งแกร่งของร่างกาย เก้าสิบห้า แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด ครับ Heading เก้าสิบเอ็ด การกระโดด เก้าสิบหก ค่าพลังเกมรับ แปดสิบหก การแย่งบอล แปดสิบเก้า แล้วก็ความกระตือรือร้นต่อเกมอยู่ที่ เก้าสิบห้า ครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของ Juventus นะครับ มีใครที่เพื่อนๆอยากได้ก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ก่อนจากกันไปอย่าลืม หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ และ Subscribe ให้กับ KID.MAI.OGG Channel รวมไปถึงช่องหลักของผมอย่างอาเขตรันไว้ด้วยกราบขอบคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะฮะ คลิปนี้ผมอาเขตไปก่อนคลิปหน้าป้ากันใหม่สวัสดีมากเจ้า อืม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม